สวัสดีครับสามตันถูกๆนำเข้าญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทยมาแล้วครับคันนี้มิตซูบิชินะครับ เอ็ม เอ ศูนย์ สาม นะครับ arm เขาจะยาวมากนะครับ boom arm ยาวมากบุ้งกี่ใหญ่นะครับเอาไปตักได้เลยคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเนี่ย boom arm สวย พ่นกันสนิมตัวตันช่วงล่างให้แล้วนะครับแท็กเหล็กใบมีดยังสวยอยู่เลยเบาะหุ้มให้ใหม่นะครับเดี๋ยวมีหลังคาแถมให้ด้วยนะนะครับ boom arm ใหญ่คันนี้ได้เครื่องสี่สูบนะนะครับ เครื่องสี่สูบเลยนะครับ นี่ เครื่องสี่สูบมิตซูตรงรุ่นนะครับ เค สี่ ดี หาง่ายอะไหล่ถูกนะครับพัดลมหมุนแรงนะครับนี่สี่สูบง่ายๆเลยเดี๋ยวลองขับรีวิวให้ดูนะครับ โอเค เนี่ยพี่ๆกำลังมองหารถขุดนะครับ สามตันสี่สูบนี่คันนี้เลยนะครับมิตซูบิชินะครับ เอ็ม เอ ศูนย์ สาม นำเข้าญี่ปุ่นแท้นะไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ เนี่ยเก็บงานให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย พี่ๆชอบมองหารถขุดที่แบบว่าเนี่ยโอ้โหเครื่องเดินนิ่งมากนะครับ นี่สามพันชั่วโมงเองนะครับ ความร้อนใช้ได้นะครับความร้อนยังใช้ได้อยู่เลยนะครับคันนี้นี่ตัวเดินเดินนิ่งดีนะครับแท็กเหล็กเอาไปลุยได้นะครับ ราคานี้อย่าคิดนานครับนี่ arm เขายาวนะบูมเขายาวมากนะคันนี้นะครับ boom arm ยาวมากระบบสมบูรณ์นะแล้วราคาดีด้วยนะครับ นี่ ไวมากนะครับคันนี้อ่าโอเค นะครับเนี่ยพอขับเข้ามือแล้วขับง่ายนะครับเนี่ย นะครับนี่ arm ยาวมากนะครับเนี่ย มีความไวนะ นะครับมีมีความไวมากนะครับเนี่ยนี่ นี่ครับมีความไวมากครับ นี่ พอขับคล่องแล้ว รถนิ่มนะนะครับเนี่ยโอ้โห arm ยาวครับคันนี้นะครับ arm ยาวมากนะครับ นะครับเนี่ย arm ยาวมากเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทได้รถเก่าญี่ปุ่นแท้ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ เนี่ยโอ้โห ใครได้ใครได้ไปคุ้มครับคันนี้นะครับเนี่ย ขุดได้ไกลครับขุดได้ลึกครับ เนี่ยสี่เมตรมีนะครับที่สำคัญราคาดีมากครับ เนี่ยราคาดีมากเลย รอบเดินเบาพอนะอยู่ที่รอบเดินเบาพอ นะครับเดี๋ยวลองดูกำลังยกตัวหน่อย เนี่ยราคาดีครับ ที่สำคัญบูมามยาวนะครับ นะครับเนี่ยยกตัวแรงไม่โหลดเลยนะครับสบายครับ เอาไปใช้ในสวนเนี่ย เหมาะครับ ปล่อยลงนิ่มๆนะครับ ปูนแตกเหมือนเดิมนะครับ โอเคคันนี้ไม่รีวิวเยอะแล้วกันนะครับ บูมยาวนะครับบูมยาวมากอาร์มยาวนะครับขนาดไซส์ประมาณสามตัน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวเดินเดินแรงแท็กเหล็กเบาะใหม่มีหลังคา นำเข้าญี่ปุ่นไม่ใช่รถเก่าไทยนะครับรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะมีอินวอยให้ฝากไว้ด้วยครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้ arm ยาวๆอย่างนี้เลยเก็บงานสวยๆแบบนี้เลยไม่อายใครแน่นอนฝากด้วยครับขอบคุณครับมิตซูอะไรหาง่ายครับ